ONE ลุมพินี แรมโบ้เล็กชาอจนบุญควงอวตาร PK แสนชัยบู๊มวยต่างชาติศึก ONE ลุมพินี 51 ใกล้เข้าสู่สัปดาห์วันแห่งความรักแฟนกีฬาการต่อสู้ไม่มีพักกับการแข่งขันศิลปะการต่อสู้สุดมันที่ถ่ายทอดให้ผู้ชมมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลกในศึก ONE ลุมพินี 51 โดยจัดเต็มให้ดูกันแบบจุใจมากถึง 12 คู่พร้อมวาดลวดลายสุดแกร่งให้ทุกคนได้ประทับใจบนเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ คู่เอกของรายการแรมโบ้เล็กชาจนบุญมวยซ้ายหน้าหล่อวัย 20 ปีจากชัยภูมิหลังเปิดตัวไม่สวยในศึก ONE รายการใหญ่และแพ้รวดมาใน 2 ไฟหลังได้โอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองใหม่โดยจะปะทะกับโซเนอร์เซนนักสู้หมัดหนักวัย 27 ปีจากตุรกีที่ฟอร์มดีปรับนักชกไทยจอดยกแรก 2 รายรวดโดยเตรียมดวลเดือดกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ ขณะที่คู่รองนินจาเต่าเมืองไทยสมิงดำลูกสวนมวยขวาสายลุยวัย 21 ปีจากจันทบุรีไฟล่าสุดเสียซิงสถิติไร้พ่ายให้กับฮอนกฮูกวอแหวนมอมาเฟลิเป้จากบราซิลขอกลับมาเรียกฟอร์มเก่งคืนโดยจะเจอกับเสกสรรแฟร์เทคมวยพันดุวัย 23 ปีจากอุดรธานีที่หวังเก็บแต้มชัยต่อเนื่องโดยพร้อมลุยแหลกใส่กันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ สมิงดำ versus เสกสรร ด้านคู่เอกกอนเตอร์ได้สองนักชกที่กำลังขาขึ้นมาเจอกันอวตาร PK แสนชัยนักสู้ใจถึงวัย 30 ปีจากสระบุรีเปิดโหมดโหดเก็บแต้มชัย 3 ไฟติดท้าชนความแรงมาฟลุตตูปิเยฟมวยหมัดค้อนปอนวัย 33 ปีจากอุซเบกิสถานที่จัดการดับซ่านักชกไทยมาได้ถึง 2 รายทั้งแรมโบ้มรัตนบัณฑิตและยอดภูผาวิมานแอร์โดยจะประลองฝีมือกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ อวตาร versus มาฟลุต ด้านคู่เอกกอนเตอร์ได้สองนักชกที่กำลังขาขึ้นมาเจอกันอวตาร PK แสนชัยนักสู้ใจถึงวัย 30 ปีจากสระบุรีเปิดโหมดโหดเก็บแต้มชัย 3 ไฟติดท้าชนความแรงมัฟลุตตูปิเยฟมวยหมัดค้อนปอนวัย 33 ปีจากอุซเบกิสถานที่ 2 ไฟหลังดับซ่าแรมโบ้มรัตนบัณฑิตและยอดภูผาวิมานแอร์มาได้ โดยจะประลองฝีมือกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนอกจากนี้แฟนกีฬาการต่อสู้จะได้ติดตามผลงานของจูเนียร์แฟร์เทคสาวน้อยไฟแรงวัย 18 ปีจากขอนแก่นที่กลับมาลุ้นยืดสถิติไร้พ่ายไฟที่ 4 พบกับรุ่นใหญ่จากสหรัฐอเมริกาแองเจลาชางที่มาเปิดตัวเป็นครั้งแรกรวมถึงเพชรน้ำโขงมงคลเพชรนักสู้น่าจับตาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวดวลกับเพมานโซฟาการีสายแข็งจากอิหร่าน แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทาง watch.onefc.com บางประเทศ Facebook YouTube ONE บางประเทศและทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี 51 คู่เอกแรมโบ้เล็กชาอาจนบุญ vs โซเนอร์เซน มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ คู่รองสมิงดำลูกสวน vs เสกสรรแฟร์เทค มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 135 ปอ วันพเด็จลูกสวน vs เพชรผาเด่นจิตเมืองนนท์ มวยไทยแคทเวท 129 ปอ เพชรน้ำโขงมงคลเพชร vs เพมานโซฟาการี มวยไทยแคทเวท 122 ปอ จอมใจนักสู้ยิม vs พันมงคลสอมงคลการช่าง มวยไทยแคทเวท 124 ปอ จูเนียร์แฟร์เทค vs แองเจลาชาง มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105 115 ปอ อวตาร พีเคแสนชัย vs มาฟรุตตูปิเยฟ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ มุตาฟาแอลเต็กรีตี vs จอร์จจาวิส มวยไทยรุ่นไลท์เวท 155 170 ปอ โมฮัมเหม็ด บาลตาซา vs ดิมิทรีเซนเจเลีย คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145 155 ปอ คาซักไบไทลินอฟ vs อีวานพาชิคอฟ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ โชกิวจุน vs อดิเลตอาลิมเบกอูลู การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท 145 155 ปอ มาซาฮิโตะโอกุยามา vs เทเมียลันเบกมูซาเอฟ คิกบ็อกซิ่งแคทเวท 138 ปอ โทโมกิซาโตะ vs ชูสวนชูมารูนฟาร์ม มวยไทยแคทเวท 138 ปอ